สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หมอมิ้นนะคะ เป็นหมอประจำอยู่ที่ Medicare นะคะ
จริงไหมคะ
เป็นได้ค่ะ อาจจะทำให้หน้าหย่อนคล้อยมากขึ้น แต่ทางนี้ทางนั้นต้องอยู่ขึ้นอยู่กับการประเมิน unit ในการฉีดกรามของคุณหมอด้วย
อ๋อ
แล้วก็ขึ้นอยู่กับปัญหาของคนไข้ด้วย ซึ่งแต่ละคนน่ะปัญหามาเริ่มต้นไม่เหมือนกัน แล้วก็อาจจะฉีดไม่ได้อาจจะฉีดให้หายไปเลยนะคะ
อ๋อ
อาจจะยังเหลืออยู่บ้าง
อ๋อ
หมอว่าคนไข้ก็จะได้ความเรียวที่มากขึ้น
อ่า
แล้วก็
ใช่ใช่ใช่
ตรงนี้ก็จะดีขึ้นด้วย แล้วก็ลดโอกาสเกิดความหย่อนคล้อยด้วย และยังเรามีการร้อยไหมด้วยนะคะ
อ่า อ่าใช่ใช่อันนี้คือถามเผื่อเพราะว่าเคยดูแล้วหลังๆมันเริ่มแบบว่าเฮ้ยเราก็อายุเยอะแล้วเอ๊ะเราเราจะควรหยุดฉีดดีไหมก็เลยหยุดฉีดมาประมาณสองสามปีแล้วไม่ก็ฉีดเลย
อ๋อแล้วเมื่อก่อนฉีดก็คือไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะ
ก็ไม่มีปัญหาอะไรใช่ค่ะแต่พอนี่แหละเนอะไปฟังนู่นฟังนี่มาแล้วก็แบบแอบกลัวแต่ว่าไม่ยังไม่เคยถามคุณหมอก็เลยเลยค่ะโชคดีได้ถามคุณหมอแล้วว่าควรจะฉีดไหม
เกิดได้ เกิดได้ค่ะเกิดได้ที่จะทำให้หลังฉีดถ้าที่เราฉีดโบท็อกซ์กรามไปเยอะไปก็อาจจะเกิดความหย่อนที่มากขึ้นก็อาจจะเกิดขึ้นมาได้
ค่ะ อ๋อ อ่า
ฉะนั้น การเลือก unit ที่ฉีดก็คือสำคัญสมมติคนไข้เดินเข้ามาบอกหมอว่าขอข้างละหนึ่งร้อย unit มันก็คง
<laughs>
<laughs> มันก็คือเยอะเกินไปนะคะการเลือก unit ของโบท็อกซ์คือสำคัญมากว่ากี่ U ไม่ได้ไม่ได้แปลว่าเยอะแล้วดีเสมอไปมันต้องเหมาะสมกับสภาพผิวและปัญหาของเราและก็ตัวกล้ามเนื้อของคนไข้ด้วยฉะนั้น
อื ม
unit ของโบท็อกซ์ต้องเหมาะสมอายุเท่านี้ฉีดเท่านี้ทำไมอายุมากขึ้นฉีดน้อยลงหรือฉีดมากขึ้น
อ่า
แต่ละอย่างมันมีหลายปัจจัยที่ต้องนำมาคิดและตัดสินอีกทีหนึ่งนะคะ
อ่า วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมิ้นมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการร้อยไหมของวิสนะคะอยากจะรู้แล้วนะคะว่าร้อยไหมเสร็จแล้วของเมดิคาเนี่ยจะเป็นยังไง
ค่ะ ยินดีมากๆเลยค่ะงั้นเดี๋ยวเชิญคนไข้ไปที่ห้องหัตถการนะคะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ